สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำขนมอร่อยอีกแล้ว ก็คือ เปียกปูนใบเตยนะคะ เป็นเปียกปูนที่มีความอร่อย ไม่เหมือนโบราณตรงที่ว่าในเนื้อของเปียกปูนเนี่ย จะใส่มะพร้าวลงไปด้วยในขั้นตอนการกวนนะคะ จะทำให้เปียกปูนมีความอร่อยมากขึ้นนะคะ จะนิ่มๆเด้งๆ จะมีส่วนผสมของแป้งมันด้วยนะคะ มาดูกัน มารู้จักครูแดงก่อน ครูแดงเป็นครูค่ากรรม สอนเด็กๆในโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เกษียณแล้ว พอเกษียณก็มีความรู้อยู่บ้าง เอามาแบ่งปันนะคะ การแบ่งปันของครูแดงคือจะมีสูตรให้เลย คำว่าตรงนี้ค่ะ สามเหลี่ยมเล็กๆ คลิกลงไปจะมีสูตรให้เลยนะคะ เรามาดูกัน เราเตรียมแป้งมันเนี่ย 30 กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้า 200 กรัม แล้วเกลือ 5 กรัมนะคะ เป็นสูตรที่ชั่ง มะพร้าวขูดขาว 500 กรัม แล้วก็ใบเตยเนี่ย 15-16 ใบนะคะ จะใส่ดอกอัญชันไปสัก 6-7 ดอก แช่น้ำร้อนนะคะ จะทำให้สีเขียวเข้มขึ้น สีเหมือนใบเตยนะคะ อันนี้เป็นน้ำปูนใส ใช้ 1 ลิตรกับ 800 ml นะคะ เกือบ 2 ลิตรนะแล้วใช้น้ำตาลทราย 400 กรัม นะแล้วเรามาปั่นเลย สูตรนี้ครูแดงพิมพ์ไว้ให้แล้วนะคะ ใครฟังไม่ทันไม่เป็นไร การปั่นคือจะต้องเอาน้ำปูนใสเนี่ย ในขั้นตอนนี้เราใช้น้ำปูนใสทั้งหมดเลยนะคะ การทำน้ำปูนใสใครทำไม่ได้ ลองไปดูใน playlist ของครูแดงนะคะ มีการทำน้ำปูนใสเขาไว้ที่ถูกต้อง เราก็ปั่นเลย นะ ปั่นเพื่อว่าจะเอามา ผสมกับแป้ง แล้วก็ ในส่วนของคั้นกะทิก็ใช้ น้ำปูนใสชุดนี้นะคะ เนี่ยใบเตยเราก็ต้องปั่นแล้วก็ให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาออกมา อันนี้ในส่วนของ กะทิเราก็ใช้น้ำปูนที่เหลือนี่เลยนะคะ น้ำปูนครูแดงเนี่ยก็จะมีตรงก้นหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะ อยู่ข้างล่างอยู่ดี ถ้าน้ำปูนเข้มเกินเนี่ยจะทำให้กลิ่นแรงนะคะ ต้องใช้น้ำปูนสัดส่วนพอดี แล้วก็กวนนานๆทำให้กลิ่นน้ำปูนหายไปนะคะ เรามาผสมแป้งกัน ใช้แป้งข้าวเจ้ากับ แป้งมันนะคะ แป้งมันเนี่ยจะทำให้เขามีความเงาแล้วก็มีความเหนียวเด้งๆนะคะ ใส่เกลือไปเล็กน้อย 5 กรัม ในขั้นตอนนี้ครูแดงจะผสมเขาให้เข้ากันก่อนโดยการเอากะทิเนี่ย มานวดแต่ไม่ได้นวดนานนะคะ เพียงแต่ว่าให้แป้งเขาเข้ากันดี ใช้เวลาไม่นานนะคะในการกวน เราทำทานหรือทำขายวันนี้คุณแดงใส่ถาดเลย ใส่ถาด 9x9 นะคะ ใครไม่มีก็ใช้ จานข้าวหรือ ใช้ถาดอะไรก็ได้นะคะ ใส่เนี่ยถือว่ามัน ตัดได้ก็คือใช้ได้ ถ้าใครทำขายก็ซื้อถาด เรานวดสักนิดนึง ให้พอแป้งเขาเข้ากันให้เข้ากับกะทิ การนวดก็ทำให้แป้งมีความเหนียวนุ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่น่าทำ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงจะมีผลต่อสีของใบเตย จะทำให้ใบเตยของเรา มันเขียวค้ำนะคะ ที่เหมาะคือใช้น้ำตาลทรายขาว ขยำพอให้น้ำตาลเขา ละลายก็ไม่ต้องหมดนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเจอกับ ในส่วนของ กะทิแล้วในส่วนของ ใบเตยนะคะ อันนี้เราก็คลายแป้งออกโดยใช้กะทิ ขนมโบราณเนี่ยถ้าเราใช้กะทิจริงๆ อันนี้คุณแดงใช้กะทิจริงนะคะ มันจะมีความอร่อย มากกว่ากะทิขวดอยู่แล้ว ถ้าใครทำขายแนะนำให้ใช้ กะทิจริงๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากรอง ที่มีเศษของมะพร้าวบ้างอะไรบ้าง ใบเตยเมื่อกี้เราปั่นมาเรายังไม่ได้กรองนะคะ ก็เอามากรอง แต่ว่าใบเตยเนี่ยแดงจะใส่ไม่หมดนะคะ ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าในขั้นตอนในการกวนน่ะ จะต้องใส่ใบเตยเป็นระยะนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้ว ในส่วนตรงนี้เราก็กรองเข้าไว้ นี่แบ่งส่วนนะคะ นี่เป็นเทคนิคการทำให้สี ของใบเตยสวย ก็คือ ใส่ตอนท้ายนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆใช้ไฟกลาง จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใครมีหม้อประเภทนี้จะดีเลยไม่ติดเลยถ้าเป็นกระทะอื่นๆเนี่ยต้องกวนตลอด มันจะติดก้น เนี่ยในช่วงนี้ต้องตีแรงๆตีให้ตัวแป้งเนี่ยออกนะคะ เนี่ยตีให้ออกแบบนี้เลยตีแรงๆปุ๊บเขาเนื้อเขาก็จะ ออกมาเนียนแบบนี้แล้วเราก็ตอนนี้เป็นไฟอ่อนนะคะ ก็ใส่ใบเตยไปส่วนหนึ่ง เนี่ยพอเขาเริ่มข้นปุ๊บบางทีแป้งเขายังไม่สุก ก็ทำให้ ใบเตยเนี่ยมันส่วนน้ำเนี่ยมันหมดไปแล้ว เราก็ต้องใส่อีก จะใส่3ช่วงนะคะ กวนใช้เวลากวนใครทำไม่ได้เนี่ยใช้เวลากวนประมาณ35นาที จับเวลาตั้งแต่เริ่มกวนเลยนะคะ เนี่ยคุณแดงจับเวลาไว้ให้ ใช้เป็นเทฟลอนจะดีมากเลยเนี่ยพอเขาไม่ค่อยไหลแต่ว่าต้องดู ให้แป้งเนี่ยใส มีความเงามันแล้วค่ะเพราะว่า เราใส่กะทิ นะในตอนนี้หมายถึงมันแห้งเติม ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาใช้เตาถ่านเพราะว่าเตาถ่านเนี่ย ไฟจะแรงแล้วค่อยๆอ่อนไปเองเนี่ยจะเป็นธรรมชาติของการกวนเปียกปูนถ้าเป็นเตาถ่านก็จะไม่ต้องลดไฟไม่ต้องอะไรนะคะไฟจะพอดีกัน นี่มาดูแป้งกันเนี่ยพอเรายกมาเนี่ยแป้งเขาไม่ค่อยไหล จะติดพายเยอะๆแบบนี้ ถือว่าใกล้จะได้แล้วนะคะ เนี่ยสีสวยเลยเห็นไหมคะ เนี่ยการใส่ใบเตยทีหลังเนี่ยจะทำให้สีสวยแบบนี้ นี่เป็นเทคนิคนะคะ เนี่ยใบเตยก็จะทำให้ความเขียวก็คงอยู่เขาเจอความร้อนได้แป๊บเดียว กลิ่นก็ยังอยู่นะคะ นี่จวนจะได้แล้วนะคะถาดเนี่ยคุณแดงทาน้ำมันพืชเข้าไว้นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ไม่ให้เขาติดมากนี่เห็นไหมคะเขาจะติดพายเยอะแล้วก็ค่อยๆหยดลงแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะการดูแป้งพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาใส่ถาดเลย ถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยจะดีมากเลยนะคะใครมีกระทะ หรือเป็นหม้อเทฟลอนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะติดเลย เขาก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะคะค่อยๆเท นี่เห็นไหมคะ สวยเลย พอเสร็จแล้วเราก็มา ลูบหน้าเขาหน่อย ทำให้เขา เรียบขึ้น ค่อยๆแตะๆเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ตรงมุมตรงอะไรเนี่ย เขามันมากเลย แล้วทำให้เหมือนเขาจะล่อนออกจากข้างๆเลยนะคะ ถ้าแถวสุโขทัยเนี่ย การกวนแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ไม่ กี่เจ้านะคะ ก็จะอร่อยมากที่เขาใส่มะพร้าวเยอะๆเนี่ย จะต่างกันกับเปียกปูนธรรมดาเลย แค่ว่ามีมะพร้าวด้านบนแต่นี่เราต้องมีมะพร้าวด้านบนด้วยนะคะ มันถึงจะเป็นเปียกปูนที่อร่อย จะเป็นมะพร้าวทึนทึก นะหรือมะพร้าวอ่อนก็ได้ เคล้าเกลือนิดหน่อย ก็เอามาโรยด้านบน นี่เสร็จแล้วสีสวยนะคะ ลองทำตามขั้นตอนจะได้สีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ใส่ดอกอัญชันไป นี่เรามาตัดกัน พอเย็นแล้วก็มาตัดเนี่ยแดงแบ่ง จะตัดง่ายๆนะคะ จะใช้มีดหรือใช้อุปกรณ์การตัดอะไรก็ได้ มะพร้าวจะใช้เป็นมะพร้าวขูดกระต่ายหรือมะพร้าวที่ เป็นเส้นๆก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ เห็นความเหนียวไหมคะ เขาจะย่นมาตามมีดเลย เสร็จแล้วเราก็เอามะพร้าวนี่ก็เคล้าเกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมาก แล้วก็ใส่ไป หรือใครจะใช้ห่อใบตองก็ใช้มะพร้าวใส่ทีหลัง มะพร้าวถ้าเราทำขายเราต้องนึ่งนะคะ แต่วันนี้คุณแดงไม่ได้นึ่ง เพราะว่าพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เอาไปทานนะแจก เสร็จแล้วสวยมากมายเลย อร่อยด้วยนะคะ นี่ลองมาชิมกัน นี่เนื้อเขาเป็นแบบนี้ เขาจะนุ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะ แบบนี้แข็งพอดีเลย ตามสัดส่วนเลยนะคะ อร่อยเลย ลองทำตามกันนะคะ ของอร่อยจากครัวติดโบ by ครูแดง ติดต่อพูดคุยกันได้ มีปัญหาอะไรถามกันได้นะคะ ในเพจครัวติดโบ ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีค่ะ